สวัสดีค่ะ ชื่อมินตราปีดีฤทัยวันนะคะ อายุ 25 ปี วันนี้หนูก็จะมาแชร์ประสบการณ์การติดโควิดของหนูนะคะ ของหนูเนี่ยเป็นเคสที่ตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะคะ 20 สัปดาห์ ซึ่งเราไม่สามารถทานยาหมอหรือฟ้าทะลายโจรได้นะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็มีอาการเจ็บคอนะคะ กลางคืนก็มีไข้ แล้วก็เริ่มไม่ได้กลิ่นไม่รับรสนะคะ ซึ่งที่บ้านเนี่ยทำ CGI อยู่แล้ว คุณแม่ก็เลยให้มาวิ่งกับไวเลอตองเนี่ยมาทานนะคะ ตั้งแต่เริ่มมีอาการเลยนะคะ แล้วพอไปตรวจโควิดเนี่ยเขาก็ให้รอผล 3 วันนะคะ ระหว่างรอเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลเลยนะคะ หนูก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ เราก็เลยทานมาวิ่งกับไวเลอตองนะคะ 3-4 วันจนอาการดีขึ้นนะคะ พอรับผลตรวจออกมาเนี่ยว่าติดเชื้อโควิดนะคะ ก็แจ้งทางโรงพยาบาลไปนะคะว่าเราตั้งครรภ์นะคะก็ไม่สามารถจ่ายยาหรือเอ็กซเรย์ปอดให้เราได้นะคะ คุณหมอก็แนะนำให้เฝ้าติดตามดูอาการดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะ หนูก็เลยทานมาวิ่งกับไวเลอตองมาตลอดนะคะ จนกระทั่งครบกำหนด 14 วันนะคะ ก็ไปตรวจซ้ำผลก็เป็นลบนะคะ ไม่มีเชื้อแล้วนะคะ ส่วนแฟนเนี่ยก็เริ่มทานมาวิ่งกับไวเลอตองเหมือนกันตั้งแต่หนูเริ่มมีอาการเลยนะคะ แล้วก็ไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อโควิดนะคะ แต่ว่าแฟนไม่มีอาการเลยมีแค่เป็นไข้อยู่แค่ 2 วันนะคะ ส่วนแม่กับน้องเนี่ยไปตรวจเหมือนกันไม่ติดเชื้อนะคะ ไม่พบเชื้อผลเป็นลบนะคะ เพราะว่าแม่กับน้องเนี่ยทานมาวิ่งกับไวเลอตองมานานแล้วนะคะ หนูขอแนะนำเลยนะคะ 2 ตัวนี้นะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะ มาวิ่งนี้เป็นวิตามินรวมนะคะ ส่วนไวเลอตองเป็นตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ มีอย.แล้วก็ฮาลาลคนท้องทานได้นะคะ โควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงค่ะ